เดี๋ยวเกิดเป็นชันชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่างเดี๋ยวเป็นมนุษย์เดี๋ยวไปอบายไปเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานช่วงไหนของชีวิตไม่ประมาททำความดีกับไปสู่สุคติภพแต่สู่สุคติภพมันก็ไม่เที่ยงไม่แน่นอน ถึงแม้มีสุขกับไปเดียวประดาวแต่ยาวนานกว่ามนุษย์ไม่ว่าจะเป็นเทวดาพหมหรืออรุพรมก็ตามมันชั่วคราาเท่านั้นแหละแล้วก็ต่างพกลับไปในเมืองมนุษย์เพอาว่าอยู่ในเมืองมนุษย์มันก็หลงลืมไอ้ลืมนะไม่ใช่ว่าอยากจะลืมแล้วพ็ตอนมาเกิดอยากจะจำเอาไว้ว่า มาจากอบายุกทรมานมากหรือมาจากสุขติเพราะมีสุขมากไม่อยากจะลืมตอนมาจากอบายก็อยากจะกลับมาแก้ตัวทำความดีมันยิ่งเกินไปเพาก่อนจะขึ้นมาจากอบายก็ได้รับฟังโอวาทจากเจ้าทีท่ทีอยู่ในยมโลกแม่จากสุขติพบ เราก็จะได้รับฟังอว่าจากผู้ปกครองพบ